วันนี้ก็จะมาสาธิตคุยกันเรื่อง การบริหารร่างกายนะหรือการออกกำลังกาย แบบประหยัดหมายความว่าเราใช้สิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้นี่นะครับนะในการบริหารโดยใช้หลักโหราเวทนะครับในการรักษาตั้งแต่ศีรษะนะฮะไปถึงฝ่าเท้าตั้งแต่ราศีเมษไปถึงราศีมีนนะครับนะ คือคนสมัยนี้เนี่ยมักจะปฏิบัติแบบเอาอุปกรณ์การใช้นะครับอย่างปวดหลังนี่นะฮะก็จะทำนะเหล็กเนี่ยเหมือนกับไอ้ตาช่างนี่นะ ก็เอามา กดอย่างนี้นะครับนะฮะเพื่อเพื่อแก้ปวดเมื่อยนะครับนะฮะอันนี้หมายถึงว่าเรานวดคนเอวคนเดียวนะฮะ แล้วบางทีเรา ปวดขาแล้วครับทำยังไง คนโบราณเขาก็เก่งครับทำไอ้นี่ขึ้นมาเป็นช่างไม้ครับนะฮะก็เอามาใช้ นะครับเนี่ย เข้าเนี่ยแล้วก็กดไอ้ปุ่มที่แทนนิ้วครับ ก็กดไล่ขึ้นมา ก็สามารถแก้ได้ แต่ก็ยังไม่สะดวกครับต้องหาอุปกรณ์หาไม้อันนี้เขาหลบแล้วเขากลัวถูกนะ เห็นไหม แล้วมันก็ไม่คล่องตัวบางทีอาจจะทำให้กระดูกกระเดี่ยวมันคดก็ได้กล้ามเนื้อมันพลิกก็ได้ เรามีวิธีการครับที่จะ บริหารร่างกายแล้วมีอีกอย่างนะครับนะฮะ เดี๋ยวนี้เขามีกระบองครับผมก็ทำกระบองขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับนะฮะหมายถึงว่า เราจะบริหาร เวลาเราเดินทางไกลครับนะฮะถือกระบองขึ้นรถไปเดี๋ยวตำรวจจะจับเอา หาว่าจะไปขโมยกับใครเขานะครับนะฮะ นี่เราก็ต่อนะครับนะฮะนี่ทำพิเศษนะเนี่ย คิดค้นขึ้นมา เวลาอยู่กลางแจ้งถ้าเราอยากจะออกบริหาร นะครับเราก็ต่อกันเป็นสามท่อนนะครับนะ แล้วเราก็สามารถที่จะบริหารได้ เขาก็มีไม่กี่ท่านะครับเพียงแต่ว่า ใช้เอาไม้มาช่วยดัดนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาท่าไหนล่ะ ส่วนมากเขาก็จะเอาท่าเนี่ยขึ้นคอ อย่างนี้นะครับนะ แล้วก็จะนับอย่างนี้แล้วก็จะ ลงอย่างนี้นะฮะลงอย่างนี้ ผมแข็งลงไม่ได้เลยครับนะต้องเอาคนเนี่ยทำบ่อยๆนี่แหละครับ แล้วก็ยังมีหลายท่า แต่ก็ยังเป็นปัญหากันในการใช้อุปกรณ์ เรามีท่าใหม่ครับ ที่จะฝึกนะฮะ เอาของฤาษีดัดตน ท่านวด แล้วก็ท่ากังฟูท่าไทเก๊กนะฮะไทเก๊กเขาก็จะมีลำครับมวยลำเนี่ยมวยจีน ลำอย่างนี้นะครับนะฮะ แล้วเขาก็จะมีลำอย่างนี้ท่า แล้วก็อย่างนี้ลำท่าอย่างนี้นะฮะเห็นไหม มันก็ยุ่งยากกันนะฮะต้องใช้พื้นที่เยอะของเรานั่งอยู่กับที่ครับนะฮะ ที่นี้กว้างเมตรยาวเมตรเราก็สามารถบริหารได้วันนี้จะให้ดูครับนะผมมีตัวอย่าง เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่มา ฝึกอบรมแล้วเป็นยังไงบ้างครับไปฝึกมาแล้วเดือนกว่าๆสองเดือนดิ ดีไหม
ดีครับ
ดีนะอาการอะไรบ้างที่หาย
ปวดหลังครับ
ปวดหลังหายเลยนะ
ครับ
แล้วก็อย่างอื่นนะ คอเคอหายหมด
หายหมดครับแขนเขิน
ยัง คอยังอยู่นี่คอหาย <laughs> เอาละครับใช้ดูท่าที่หนึ่งนะครับเพื่อยืดเส้นคอ นะครับ เอาเท้าขวา ทับเท้าซ้ายไว้นะฮะนั่งท่าสมาธินะฮะแล้วก็เอา มือขวาจับหัวเข่าซ้าย แล้วก็เอามือซ้ายไว้ที่กกหู แล้วก็ดัน ดันไปดันไปให้สุดเลยนะฮะ เราจะได้เส้นเอวตรงนี้ครับได้สัมจีนได้ด้วยฮะเส้นที่มันคุมร่างกายนะฮะ มันก็จะทำให้หย่อนลงแล้วก็จะได้ที่คอนี่ด้วยนะฮะ เส้นคอนี่ด้วยนะครับคอนี่ด้วยเอวด้วยการปวดเมื่อยก็จะหายนะครับเนี่ยหลักง่ายๆ อ่าพอได้ท่านี้ปั๊บ เราก็กลับข้าง กลับข้างหมายถึงว่าเอาเท้าซ้ายทับเท้าขวา เท้าซ้ายทับเท้าขวานะครับแล้วก็เอามือซ้ายจับหัวเข่าขวาแล้วก็เอามือขวาป้องไว้ที่หู กดลงไป กดให้สุดเลยนะครับเอากดให้สุดเลยให้มันตรงนี้ให้มัน ขยายเส้นไป นะให้มันสุดไปเลยนะครับนะ คืออาศัยมือนี่แหละครับยึดหัวเข่าไว้นะแล้วก็ทำให้ อาการที่มันตึงอยู่ปวดเมื่อยอยู่ทั้งวันเนี่ยมันก็หาย คือบางทีเราไม่ไม่ได้รู้ตัวเองว่าเรานั่งเนี่ย ขับรถทั้งวัน นั่งในห้องน้ำก็ไปสองสามชั่วโมงผลสุดท้ายแล้ว กล้ามเนื้อมันพลิกกระดูกมันเคลื่อน ก็บางทีไปทับเส้นนะทำให้มีอาการปวดนะครับนะอันนี้เป็นท่าที่หนึ่งนะครับอ้าวนั่งกลับเข้าคืนสภาพเดิม นะครับ ท่าที่สอง เอามือ เอา เอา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 มือเอามือนี้ เอามือขวาสอดเข้าไปตรงนี้สอดไว้ที่ขาก่อน อ่าสอดที่ขาเอามือซ้ายเชยที่คาง ดันที่คางหงายดันขึ้นไปเลย มือขวาดึงไว้มือซ้ายดันขึ้น ดันขึ้นไปเลยอันนี้เส้นสุมนาหมายถึงว่าเอาเส้นหน้าท้องนี่นะครับให้มันคลายเมื่อกี้เราคลายสองเส้นแล้ว ดันเข้าไปให้ให้เห็นข้างบนเลย แงนให้เห็นข้างบนเลยครับนะให้มันตั้งฉาก อ่านี่แหละเส้นท้องมันก็จะคลาย นะครับเนี่ย ซึ่งไม่มีใครเขาทำได้นะเราเอาที่เดียวได้เลยนะครับอ่าพอเสร็จแล้วกลับที่เปลี่ยนข้าง เอามือซ้ายสอดไว้ที่ใต้ขา เอามือขวาเชยคางไว้ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปอย่างเงี้ยดันขึ้นไป อ่าดันขึ้นไปให้สุดเลย นะให้สุดเลยนะครับ ให้มันสุดเลยรู้สึกว่าตึงอ่ะเออเต็มที่เลยนะ อ่านะครับ เสร็จแล้วเอากลับมาที่เดิม เอาสองมือสอดเข้าไปใต้ขา อ่าแล้วก็ดึงหงายตัวเข้าไป อ่าหงายตัวดึงอ่าเห็นป่ะ ดึงไปถึงว่าเราเอาเส้นไหลไง เอาแขนดึงเนี่ยดึงดึงเนี่ยดึงว่าเส้นเนี่ยให้เส้นนี้คลายให้เส้นหัวไหล่มันยืดออกเนี่ยเนี่ยเนี่ยดึงดึงขาดึงขาไว้นะ ดึงไว้นะฮะอ่าเนี่ย เบาไหมเบาไหม
เบาครับ
เออยืนเลยนะเนี่ยแล้วง่ายๆนะครับนะต่อไป ต่อไปเอาท่านั่งนี่แหละเอามือขวาขึ้นแมงหัว ไว้ข้างหลัง อ่าไว้ข้างหลังเลยนะ เอามือซ้าย ประกบตรงนี้ เข่านี้อ่าแล้วก็ดันมา อ่าดันมา ดันมาดันมาเดี๋ยว ข้างหลังข้างหลังมันจะได้ง่ายกว่าเออเนี่ยดันมา อ่าดันมานะ เอาเอาเอา มัน มันไม่ถูกเลยไหม เอ้ยมันขึ้นข้างหลังดิ เออต้องอย่างนี้ไว้ให้อยู่หลังอยู่หลังหัว เดี๋ยวนี้ไปข้างหลังนี่จับอย่างนี้จับด้านหลังเออจะได้เออแล้วก็ดึงไปให้เส้นตรงนี้มันหย่อน นี่เข้าไปข้างหลังขึ้นไปข้างหลัง ยกขึ้นยกขึ้นไหม ยกขึ้นได้ไหม ไหวไหม
ไหวครับ
เออ อันนี้อันนี้อุ้มนี่ เออไว้ข้างหลัง อย่าไปไว้ที่หัวดิเอออย่างงี้ดึงแล้วก็ดึงไป อ่ามือแกไม่ดี เออมันจะไม่เอาขึ้นไปไม่ไหว ไม่ไหวใช่ไหม เพราะมือแก เพิ่งจะหายอย่างมาพึ่งนะครับนะ เนี่ยอ้าวกลับมา ท่าเดิม เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างเอามือซ้ายขึ้นไป ยกขึ้นไปเลยแล้วไว้ข้างหลังเออ เออนี่แหละเอาละ ไว้ข้างหลังที่ประชู ไอ้นี่ไว้ข้างหลัง ยกขึ้นไปเลยเออนี่ไว้ข้างหลังหัวนี่เลยแล้วก็นี่จับมันงี้เลยเออนี่แหละนี่แหละ นะ เอ็นมาเลย อ่านะเห็นไหม อ่า พอมันเต็มที่แล้วก็ปล่อยกลับมา กลับมาที่เดิม คือเรานับก็ได้นับในใจนะ นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็กลับมา เอ่อเป็นยังไงเบาขึ้นไหม
เบาครับแดดร้อนเลย
อ่ามัน ออกเหงื่อออกเลยไหม มันจะเป็นคลายหมดเลยนะเอาท่าต่อไป จำได้ป่ะ อ่า เอา อืมเอา อ่าเอาเขาเออนั่นนั่นนั่น เออดึงเข้ามา ดึงขาเข้ามา ดึงเข้ามาอ่า ดึงให้เส้นเนี่ยมันมันคลายออกนะดึงให้มันคลายออกให้เส้นล่างๆเนี่ยมันมันมันถูกดึงออกไป ดึงแรงๆเข้าไปเลยค่อยๆดึงค่อยๆดึงนะ เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า มันจะได้นี่ได้เส้นขาละ ได้เส้นแขนด้วยนะ นะเป็นวิธีที่บริหารโดยไม่ทำให้ร่างกายระบบสลาย แล้วไม่มีอาการอักเสบอะไรทั้งสิ้น เอาเปลี่ยนข้าง เอาขา ซ้ายเหยียดนะ ขาขวาทับแล้วก็ดึงเข้ามา ถ้าดึงได้ก็แสดงว่าร่างกายดีแล้ว ถ้าดึงไม่ถึงแสดงว่ากระดูกหลังแข็งมากเส้นเอ็นแข็ง ยังไงลุงเปียกเป็นยังไง ตะคริวเหรอ ตะคริวก็กดนี่นิ้วก้อยนิ้วก้อย กดที่โคนนิ้วก้อยถ้าเป็นตะคริวนะอ่าไหมเราต้องมีวิธีแก้ถ้ามันคิวขึ้นมา เอาดึงเข้าไปเลย เนี่ยดึงให้มันหงายขึ้นมา อ่าต้องดึงให้มันหงาย ดึงจับมันให้มันหงายขึ้นมาเนี่ยพอหงายปั๊บเส้นตรงนี้จะได้จะได้คลาย สองมือเลย อีกมือนึงได้ไหมอ๋อมือขวาเขาไม่มีแรง ไม่มีแรงไม่มีแรงก็เอาพยายามพยายามหน่อยเพราะเพิ่งจะฟื้นนะอันเนี้ยอ้าวเห็นไหม ก็ อ่า โอเคได้ปั๊บกลับมาที่เดิม เอาทำไงต่อ ประกบขาเข้ามาอ่าประกบขามา จับไว้สองมือจับไว้นั่นน่ะ แล้วก็จับไว้นะ จับประกบขาไว้ แล้วก็ ค่อยๆก้มลง ก้มลงเอาหัวให้จดเท้าเลย อ่าจดเลยหัวจดลงไปเลยไม่ถึงเห็นป่ะแสดงว่าหลังแข็งมาก แล้วป้าชูนี่ไม่ไหวเลยนะเนี่ย ไม่ลงเลยนะนี่นะ แล้วป้าชู หลังแข็งมากนี่เนี่ยแข็งมากเลยเดี๋ยวไหมเนี่ย ไม่ลงเลยเนี่ยเอออย่างนี้ไม่หายปวดหรอกต้องเอาลงให้ได้ไปฝึกที่บ้านนะ ถ้าเอาลงได้แล้วท่านจะไม่มีอาการปวดเลย สมองก็แจ่มใสเลือดลมก็จะเดินดีนี่แหละครับนะเนี่ยเช่นนี้ช่วยได้เยอะ อ่านับหนึ่งถึงสิบแล้วก็เงยขึ้นมา อ่าเงยขึ้นมาเห็นไหม อ่าเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเบาขึ้นไหม
เบาครับ
ท่านี้แหละครับปวดหลังปวดตรงไหนตรงกระเบนเหน็บนี่นะนั่งมากๆเนี่ยทำท่านี้ แล้วหายหมดเลยนะเอาต่อไป จำได้ไหม
ทำไม่ได้แล้วอาจารย์
จำไม่ได้แล้วก็เอาเอาขา งอใหม่ เอาขานี่ออกนะแล้วก็งอเข้ามาเอานี่ซ้อนเข้าไป ดึงเข้ามานี่
โอ้ยเข้าใจแล้ว
เออเข้าใจแล้วเออเข้าใจง่ายเข้าใจเร็ว ดึงเข้าไป ให้มันหัวเข่าบนหัวเข่าล่างตรงกัน เออต้องตรงกันด้วยเออนั่นแหละ ตรงกันดึงเข้ามาให้ตรงกัน อ่าดึงดึงนี่ไปอ่าให้มันตรงกัน อ่าตรงกันแล้วนะ เสร็จแล้วก็ อันนี้มาดันมานี่ ดันมา อันนี้ไว้ข้างหลัง แล้วก็ดันเข้ามาเออดันเข้ามา ดันเข้ามา ดันเข้ามาดันเข้ามาเฮ้ย งอเข่างอเข่างอเข่า งอเข่าชนกัน งอนี่งอนี่งอเข่า
อ๋อ
เออหัวเข่าซ้อนกันให้ตรงกัน
อ่าเลย
เออให้ตรงกันตรงกันนะ แล้วก็ เอาเนี่ยดัน เอาเนี่ยดัน ดันดันตัวเองไง ดันขึ้นมา
อย่างนี้เหรอ
ดันเนี่ยเอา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 คนนี้ลงไปดันเลยดันมาเลย
มันทำไม่เป็น
ฝืนตัวฝืนมันฝืนมัน เออเออดึงมัน เอามือดันดิเอาเอาเข่า นี่นั่งเอาเงี้ย ดันลงมาไง เพื่อให้ได้ช่วงไหล่ด้วยได้ขาด้วย นะ เออนี่นะ นั่นนั่นถูกต้อง อันนี้อันนี้ถูกต้องเลย อันนี้ถูกต้องเลยนะอ่าอย่างเงี้ยถูกต้อง นะ เอาละเนี่ย <laughs> พระชูจริงๆกันนะ ดันเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยแก้เอานะครับนะ เอาต่อไปกลับข้าง กลับข้าง อันนี้ไม่มีที่ไหนก็มีที่นี่ทีเดียวครับนะท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จำไว้เลยเลยครับเอาได้ที อ่าได้ได้ได้ เออเห็นไหมหัวเข่าตรงกันเนี่ยคือท่านสามารถตรวจสุขภาพท่านเลยว่า ถ้าท่านหัวเข่าไม่ตรงกันปั๊บแสดงว่าหลังมีปัญหา นะฮะ แล้วแล้ว ให้หัวเข่ามันตรงกัน เข่าซ้ายเข่าขวาให้มันตรงกัน เออเป็นไง
ข้างนี้เนี่ยงอไม่ค่อยได้
อ่านี่ต้องไปฝึกให้ได้ไง
ข้างนี้มันมีเอ็นเส้นเดียว
เอ็นเส้นเดียวหมายถึงว่าไปผ่าตัดมา
ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรผ่าตัดไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็แต่มันก็เข้าที่เองใช้ได้ใช้ได้นะ เอาดันไปดันไป เออดันเข้าไปนะ อ่าใช่ไหมเอาไหมเนี่ยนะ อ่ามันจะได้ทุกส่วนของร่างกาย อ้าวท่าต่อไป ท่าต่อไปจำได้ไหม
ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้
นั่งนั่งขัดแล้วนั่งพับเพียบ
เขาพี่อย่างนี้ค่ะ
พับเพียบแล้วก็เอา เอาเนี่ยเท้าแขนให้ให้ให้มันอย่างนี้เลยเออ ให้มันตั้งเลยเนี่ยตรงนี้เออ แล้วก็ดันลงไป ดันลงไปให้มันได้ไอ้นี่ขึ้นมาไง เออ ดันลงไป ดันเนี่ยมันหักมองอย่างนี้แล้วก็ดันขึ้นมา หมายถึงว่าดันไหลขึ้นไปไง เออดันขึ้นไป เห็นไหมเนี่ย หันออกนี่ประตุ่มประตุ่ม หันอย่างนี้ อย่างนี้เออให้มันให้มันงี้เออให้มันได้ฉาก เออนี่นะให้มันได้ฉาก ถ้าเริ่มต้นดีอะไรก็ดีให้ได้ฉากเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมันจะคดเอา เออเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม อ่านี่นะเห็นไหมดันลงไป ยกไหล่ขึ้นกดให้ตึงๆกดลงไปเพราะมือจะได้ได้มือนี่ มันจะได้มือนี่ทำให้มือเราไม่เคยนั่น ข้อมันก็จะดีขึ้น ปกติมันมันมันพอเส้นแข็งมันจะมางี้ไม่เอาเลย พอทำแล้วนะ กระดูกหินปูนต่างๆที่มันเกาะตามกระดูกจะหลุดหมด แล้วไปกินลูกเดือยต้มเนี่ยมันจะไล่ออกหมดเลย นะเอาเปลี่ยนข้าง เออเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างนั่นแหละเออลุงเปียกสอนหน่อย เอออีกข้างหนึ่งเห็นไหมจะได้เท่ากันเออนั่นแหละ กดลงไปเลยอ่ะ เอาไหม เออนั่นแหละนั่นแหละ
กดตัวลงไปแล้วก็ยกไหล่ขึ้น
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ไหม เออเห็นไหม ดันขึ้นไปไงดันให้ไอ้ไอ้ข้อข้อมือเนี่ยมัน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 จะได้ ทำให้มันรับน้ำหนักได้เวลาเราล้มปั๊บเนี่ยมือเท้าจะไม่หัก เวลาลื่นมือปั๊บมือปั๊บอ่ามันมันมันได้แล้วไง เออทุกทีที่มันแย่เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกหมายว่าเปราะหักเลยอันนี้มันยืดหยุ่นละเอ็นเออมันยืดหยุ่นละพอล้มปั๊บมันนั่นได้ นะอ่า นะครับ อ่า เป็นไงเป็นไง
เออ น้ำหนักเลยครับ
เราก็จะมา สอนท่าบริหารท่ายืนเมื่อกี้ท่านั่งแล้วนะเอาท่ายืนท่านี้จะช่วยขาแข็งแรง สัดส่วนต่างๆมันแข็งแรงไปด้วยนะครับนะฮะก็อันดับแรกนี่ก็โยกไหล่ โยกไหล่นะฮะโยกเงี้ย โยกไปข้างหน้า โยกไปข้างหน้าช้าช้า ช้าช้าๆสักสิบสองครั้งนะโยกไป โยกไปนับไปสิบสองครั้ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่าหยุดโยกกลับมาหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหงื่อเริ่มออกใช่ไหมอ่ะ ต่อไปหมุนคอเบาๆช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทำไมให้หมุนไหล่ เพราะหินปูนมันเกาะอยู่ไง ที่เรากินกินในพวกนี้สารในพวกอนุมูลอิสระมันเกาะอยู่ เราก็ให้มันหลุดนะอย่าให้มันเกาะแล้วมันจะปวดไหล่อะที่ปวดไหล่ปวดข้ออะไรเงี้ยนะ
มันไม่ปวดอาจารย์แต่มันดังก๊อบก๊อบก๊อบเลย
แล้ว อ่ะ อันนั้นแหละมันจะออกก็หินปูนมันเกาะอยู่ไงมันหลุดหรือไงที่ก็ก็ก็มันหลุดนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละให้รู้ไงแล้วก็เนี่ยคอเนี่ยมันหินปูนมันเกาะคอไง ที่มันมีปัญหาเนี่ยเราอย่าให้มันเกาะเรา เขาบอกเราไม่ได้บริหารไงอันนี้คือวิธีเบาๆบริหารเสร็จปั๊บเนี่ยกลับไปยังเมื่อกี้กลับไปยังเอากลับไปอีกทีเมื่อกี้ไปทางนี้ก็หันกลับมาทางนี้ ไปอีกสิบสองครั้งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คือทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะเบาๆนุ่มนวล อย่าออกแรง หมุน หมุน สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองกลับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง นิ้วทั้งห้านิ้วรู้หรือเปล่าอันนี้ ปอดอันนี้ม้ามอันนี้หัวใจตับไตเนี่ย เราไม่เคยบริหารเลยเราบริหารนี่มันส่งถึงหัวใจส่งถึงตับ ฉะนั้นเริ่มแรก นิ้วชี้ เอาปอดก่อนเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนิ้วนางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หัวแม่มือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนิ้วก้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนิ้วกลาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แล้วเวลาจะออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องมีพวกนี้นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านเข้าใจผิดว่าต้องใส่แหวนด้วยใส่นาฬิกาด้วยเปล่า เอาที่ไม่มีอะไรเลยครับทีนี้ผมเป็นพิธีกรก็เลยต้องใส่โชว์นิดหน่อยเมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จปั๊บตอนนี้มาละแกว่ง หนึ่ง หายใจเข้า เต็มที่เลย นี่เราได้ตามข้อใช่ไหมข้อหัวเข่า เราไม่เคยดูแลเขาโยกหน่อย หนึ่ง สอง สามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง นี่ไหมได้หัวเข่าแล้ว แล้วมันจะไม่มีการปวดข้อปวดเข่าเสร็จแล้วเราไม่เคยบริหารนิ้วเท้าเลยใช่ไหม อ้าวเท้าเอว ขย่งขึ้น หนึ่ง สอง สาม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นไหมได้หมดเลย ทุกข้อยัง อ่าทุกข้อแล้วนะหัวไหล่ยังไม่มี โยกไหล่หนึ่งเนี้ยลงไป สองสามสี่ห้าหกอ่าไหมได้ไปแล้ว ได้ข้อไหล่แล้ว ตอนนี้ข้างหน้าละเรายังไม่ได้ทำท้องเลย ท้องนี่เส้นตัวนี้สำคัญมาก ท้องตึงเลยมันจะทำให้ทุกอย่างเสียหายหมดย่อยก็ไม่ย่อย นี่ หายใจเข้านะ ให้หงายสุดไปเลยหนึ่ง ลงมาให้สุดเลย ตามที่ลงได้ขาให้นี่ตึงไว้ สอง ให้สุดเลย สาม เห็นไหมตอนนี้เส้นขาเนี่ย มันยังตึงข้างหลังเนี่ย เราก็ไม่ค่อยรู้ตัว นั่งทั้งวันใช่ไหมขาเมื่อเส้นก็หดหดลงทับเส้นมากตอนนี้เส้นมันตีบง่ายทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ง่าย ยืน อย่างนี้นะ ก้าวขาออกไป ให้สุดเลย แล้วก็เอามือเท้าเอว ย่อขาหน้าลง ขาหลังตึง ย่อขาหน้าไป ย่อให้มันนั่นเลยเป็นตั้งฉากขาหลังให้ตึงไว้ มันจะได้คลายเส้นหลังไง เออเห็นไหม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ขานี้ฝังไป เท้าเอวแล้วก็อย่างนี้ หนึ่งวิดสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเดี๋ยวอีกท่านี้ปั๊บกระดูกจะดังกุ๊บเก๊บกุ๊บเก๊บเลย เรียกว่ามันเข้าที่ เห็นไหมเอานะสุดท้ายนะ นี่ ดันไปเลย ดันด้านหลังมองข้างหลังเลย อ่า กลับมาเอาครั้งนี้ มองข้างหลัง อ่าไม่ดังกุ๊บเก็บเลย ได้เอาที่ทำได้ก่อนแล้วมันก็ต่อยอดเอา เห็นไหมเพราะยังใหม่ไง เดี๋ยวก็ค่อยจำเองเดี๋ยวไม่รู้มาทำให้ดูว่าขาดปั๊บก็เติมใหม่ นะครับวันนี้รายการอโรคยา ก็ได้มาสาธิตการ ออกกำลังกายแบบโหราเวทนะครับนะฮะหมายถึงว่าใช้หลักโหราศาสตร์ บริหารตั้งแต่ศีรษะ ถึงปลายเท้า ตามข้อกระดูกต่างๆนะครับนะฮะซึ่งอันนี้ไม่มีที่ไหนครับนะ ของเก่งกาจ เจ้าเดียวครับนะฮะครับวันนี้รายการอโรคยาคงต้องลานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Get it up, get it up, get it up, get it up, yeah.